สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงพันนวรินทร์แต่รัชตกุล เภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์ ทั้งการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อให้ทราบถึงข้อบ่งใช้และประโยชน์ของการใช้กัญชากันค่ะ กัญชาจัดเป็นพืชสมุนไพร ซึ่งเรานำมาใช้รักษาโรคตั้งแต่อดีต ปัจจุบันเรานำกัญชามาใช้ในการรักษาโรคแบ่งเป็นสามรูปแบบด้วยกัน คือ หนึ่ง กัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน สอง กัญชาทางการแพทย์แผนไทย และ สาม น้ำมันกัญชาตำรับหมอพื้นบ้านค่ะ กัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันนั้น คือการนำเอาสารสำคัญที่ได้จากการสกัดกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งกัญชาในรูปแบบนี้ แพทย์แผนปัจจุบันจะเป็นผู้ตรวจวินิจฉัยและสั่งจ่ายกัญชา ซึ่งสารสกัดสำคัญที่ได้ก็คือสารสกัด ที เอช ซี และ ซี บี ดี ค่ะ สารสกัด ที เอช ซี นั้นมีข้อบ่งใช้ในผู้ป่วยที่มีภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด รักษาอาการปวดเรื้อรัง และช่วยเจริญอาหารค่ะ สารสกัด ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี หนึ่งต่อหนึ่ง มีข้อบ่งใช้ช่วยลดภาวะหดเกร็งในผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง หรือใช้ตามดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ สารสกัด ซี บี ดี มีข้อบ่งใช้รักษาโรคลมชักที่ดื้อต่อการรักษาหรือใช้ตามแพทย์สั่งค่ะ กลุ่มที่สอง กัญชาทางการแพทย์แผนไทย เป็นตำรับยาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของกัญชาปรุงผสมอยู่ โดยที่แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์จะเป็นผู้ตรวจและสั่งการรักษาค่ะ ตำรับยาทางแพทย์แผนไทยตำรับแรกคือตำรับยาสุขสายญาติค่ะ ตำรับนี้จะมีสมุนไพรผสมอยู่ถึง สิบสอง ชนิดนะคะ ซึ่งส่วนประกอบหลักก็จะเป็นกัญชานั่นเองค่ะ ตำรับยานี้จะใช้ใบกัญชาเป็นสารสำคัญในการออกฤทธิ์นะคะ สรรพคุณก็ช่วยในเรื่องการเจริญอาหารและการนอนหลับค่ะ ตำรับที่สองคือน้ำมันกัญชาทั้งห้า จะเป็นตำรับที่นำส่วนผสมของกัญชาทั้งห้าส่วน ได้แก่ ดอก เมล็ด ราก ใบ และกิ่งก้าน มาเคี่ยวร่วมกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ ซึ่งจะผลิตโดยการควบคุมคุณภาพ ให้มีปริมาณสาร ที เอช ซี อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรรพคุณใช้ในการรักษาอาการปวดเรื้อรัง ลมปะกังหรือไมเกรน แล้วก็ช่วยในการเจริญอาหารด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามกัญชาก่อให้เกิดอาการมึนเมา ง่วงซึม และฤทธิ์ทางระบบประสาทได้ค่ะ เราควรใช้กัญชาอย่างระมัดระวังภายใต้การดูแลของแพทย์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและประโยชน์สูงสุดนะคะ โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี เปิดให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ทั้งในรูปแบบกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และกัญชาทางการแพทย์แผนไทย สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่คลินิกกัญชาทางการแพทย์ ชั้นหนึ่ง อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอก และรังสีวินิจฉัย โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ในวันและเวลาราชการนะคะ ขอบคุณค่ะ